โอเคครับผมตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่อุทยานป่าไม้นะครับผมกรมการปกครองร่วมมือกันมาเคลียร์สถานที่ก่อนมาเคลียร์ขยะชุดแรกไปนะครับผมชุดของวันนี้เลยนะครับเอ้าโดนทิ้งแล้วอะไรรคันนี้ครับตัวนี้ก็เยอะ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 กว่าตัวนั้นเพราะตัวนี้มันตัวยาวตัวใหญ่นะครับก็ เสสังมังคราจามินะครับผมก็คือลาน,น,นั่นเองนะครับผมเช่นที่อยู่แถนหน้าตาดีนะน,นีนน่เอาพอได้ไหมพอได้ไหมทุกคน ชอใครชคมันเี่ยนขนาเย้าบอ่นี่ับผมตัวนี้เยอะผมเนี่ยเคลียร์ทุกวันวันนี้ผมมาแต่วันนี้ให้เจ้าหน้าที่เคลียร์

็บไปก่อนแะล้วถ้าทิ้งมันก็จียดายป็นแซกจริงๆถาดผมซื้อมาไวาใ้ใส่หนะ้าถาดอันละเป็นร้อยเลยนะโอ้โหถาดาละร้อยนะทิ้งไม่น่าเลยนะ

ชอีอย่ผู้หญิงเยอะอยู่นะผู้หญิงเยอะนะอันนี้ปลูกครับเขาปลูกปออกไปเดี๋ยวไปป้าย ามทีแเรียกอะไรนี่เลยหลวง,ง่อเนียจหด้ทาที่ทยานก็เอาโชคเหมือนกันขอบคุณครับเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บทูบทีนี้อันนี้มาแก้อันนี้มาแก้ แก้อะไรครับอ๋อไข่มาแก้บนตกใจหมดนี่ว่าแก่แก่มาน,นี่มาแก่ก็แล้วแนะ <c oughs> คนดังคนดังบ้านเขียน้อยอโอเคครับผมเจ้าหน้าที่อุทยานก็ออกไป <c oughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็เดี๋ยวทูบเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งว่าจะว่าจะดับนานนะไม่ดับสักทีเลยนี่นะมีน้ำไหมนเนาะผมว่าจะเ,าเดี๋ยวมันจะไหม้ก็ดับตัวนี้ไปแล้วเหลือตัวนี้ก็ยัง ไม่ได้ด่าก็เลยกลับบ้านนะของใครไว้เนี่ยเก้ 9, 3, <c oughs> าสามแปดใบสีใหญ่เลยนะเนี่ย <c oughs> เผื่อว่าใครจะได้โชคนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ถ่ายให้ดูมันก็กำลังจุดนะครับหรือว่าใครยกลงมาให้ไว้เนี่ย เอาให้ปากุงสูงไม่ปากอยากได้ปากที่ต่ำๆ กันสถานที่ให้แล้วนะครับตรงนี้ีนขนาดกั้นแล้วยังส่องนะเนี่ยขนาดกั้นแล้วยังส่องนะ่สองดูเก็บหลักทางก่อนเผื่อว่ามีใครแอบแอบข้ามไปหรือเปล่าฮะนี่นะครับ

ใครคนผู้หญิงนีมเ่ลงวันนี้กเขาเขาก็มาไหว้นี่แหละแต่เขาก็ไห้งืตังกันหน่อยเออก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำแบบว่าพิธีอะไรของเขานลเราเราก็ไม่เคยทำมาเลยไม่รู้ไงแต่ว่าคนลุกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมงูเขียวตกลงมาจากบนนู้นหลังจากทำพิธีเสร็จตกลงมาเลยไม่ตัวเล็กๆแต่เป็นงูเขียวแปลกนะมันก็แปลกอ่ะแกร้องแบบเหมือนเรียกอ่ะมาเลยฟุ้งมาเลย ไม่เป็นงูนด้วยถ้าเป็นอื่นอย่างอื่นตกลงมามันก็ไม่แปลกไงแต่<ช>เป็นงูตกลงมาไงเนได้ถ่ายไหมถ่าย <c oughs> ติดไล่สดเลยถ่ายจริงนะ